เอม วิทวัสโพสต์เดียวเทียบประเทศถึงรัฐโดนใจทั้งไอจี จากสถานการณ์บ้านเมืองปัจจุบันหลายคนต่างออกมาแสดงความคิดเห็นต่างๆ นานา ไม่เว้นแต่เหล่าดาราคนดัง ที่ร่วมกันออกมาเป็นกระบอกเสียงแทนประชาชน เช่นเดียวกับเอม วิทวัสหรือที่คนรู้จักกันในชื่อเอมตามใจตุ๊ด ที่ล่าสุดออกมาโพสต์ว่าประเทศอื่นเขามีแต่ดีขึ้น ประเทศเรามีแต่เพิ่มขึ้น อยู่บ้านก็ไม่มีจะกิน จะออกไปทำงานก็ตื่นเต้น กลัวคนในครอบครัวอีก มันไม่ใช่การเก็บแต้มนะ ถ้าวันไหนเยอะสุดคือชนะอะ คิดอะไรอยู่หรอคะ ที่บอกว่าปิดทองหลังพระอะ พระองค์ไหนคะ จะไปบอกให้หันหน้า